จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะแล้วก็ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครบ12ราศีนะไม่มีราศีหรือว่าวันเด่นๆนะแล้วก็นี่นะ ไพ่คู่ขึ้นมาคู่หนึ่งนะเป็น Queen Wand กับ King of Wands นะน่าจะรู้จักกันนะจากการดีลงานหรือทำงานนะเป็นคนประเภทเดียวกันนะตอนนี้ยังไม่มี สถานะนะเป็นลักษณะของตัว ท็อปเลยนะทั้งสองคนนะเป็นลักษณะของเหมือนแนว ไม่มีสถานะเป็นพวกคาสโนวาคาสโนวีเลยนะสองคนนะประเภทเดียวกันนะเรียกว่า คนเยอะเหมือนกันนะทั้งสองฝั่งต่างคนต่างมีนะเยอะเลยนะหนึ่งถ้วยนะอาจจะ มี การเพิ่งเริ่มต้นนะสานสัมพันธ์ใหม่ๆนะแล้วก็มีสี่ดาบนะช่วงนี้น่าจะเงียบอยู่นะแล้วก็ มีการตัดสินใจบางอย่างนะจะ เลือกหรือตัดสินบางอย่างหรือจบบางอย่างก็ได้นะตรงนี้นะ9เหรียญนะคุณอาจจะตอนนี้ไป ค้นคว้าหรือศึกษาอะไรอยู่นะบางเรื่องอยู่ที่คุณไปโฟกัสนะ9เหรียญเป็นลักษณะของ โสดนะหรือว่าทำอะไรด้วยตัวคนเดียวนะ เป็นควีนเหรียญด้วยนะนิ่งนะการเงินดีอยู่นะส่วนคนนี้นะ1ถ้วยนะก็ มาขยายด้วย King of Wands กับ3ดาบนะแสดงว่ามีประเด็นอยู่นะถ้าเป็น3ดาบก็คือเป็นลักษณะของ3เศร้าหรือมือที่3หรือมีThird Party เข้ามานะเรื่องการงานหรือเงินหรือบุคคลก็ได้นะ คิดว่าน่าจะเป็นบุคคลมากกว่านะเพราะว่าดูแล้วทั้ง Queen Wand กับ King Wand เป็น ตัวพ่อตัวแม่ตัวท็อปเลยนะเหมือนพวกเขาเรียกว่าไง คนเจ้าชู้มาเจอกันนะ แล้วก็ไม่มีสถานะให้กันด้วยนะแต่คุณดูจะนิ่งกว่าเขานะเพราะว่ามี Queen เหรียญนะคุณ ถ้าเป็น Queen Wand นะคนนี้เขาจะเป็นลักษณะของการที่ไม่ง้อไม่แคร์นะ independent นะคุณจะค่อนข้างหยิ่งเลยนะแต่ว่าณตอนนี้เหมือนคุณไปโฟกัสบางสิ่งบางอย่างอยู่นะเรื่องการเงินหรือเปล่านะ เพราะว่า9เหรียญเนี่ย จริงๆเป็นไพ่คนโสดอยู่แล้วนะอยู่ได้ด้วยตัวเองหาเงินเองนะแล้วใน หน้าไพ่นี้นะเปิดหนังสืออยู่เลยนะเหมือนคุณไปศึกษาหรือค้นคว้าบางสิ่งอยู่นะน่าจะ เป็นประโยชน์ต่องานหรือเงินมากกว่านะ สี่ดาบนะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเงียบไปแล้วนะคุณกับเขาก็ได้แต่เป็นประเภทเดียวกันนั่นก็คือคู่นะเป็นไพ่คู่ขึ้นนะมาเจอกัน ไพ่เดียวกันปกติแล้วแม่เหล็กมันจะต้องดึงดูดคนละขั้วนะแต่นี้เป็นประเภทเดียวกัน ถ้าเงียบอยู่นะตอนนี้เหมือนเขาคิดที่จะประกาศหรือว่าทำอะไรให้มันดูชัดเจนขึ้นนะไพ่ใบนี้คือ Ace of Swords นะหนึ่งดาบคือ ตัดสินใจบางอย่างนะ สามถ้วยนะ จะมีการเรียกว่าพัฒนาหรือว่าเพิ่มขึ้นมาอีก step นะ เป็นลักษณะของ friend zone นะ แต่ยังไม่ชัดเท่าสองถ้วยนะ อันนี้มีสองถ้วยอยู่นะ อาจจะอนาคตนะ คือตอนนี้นะ เหมือนกับว่าถ้าเงียบไปนะ จะกลับมานะ มา reunion หรือว่าถ้าห่างกันไปจะได้กลับมาเจอกัน reunion โดยมีเพื่อนหรือบุคคลที่สามนะ หรือว่าคุณไปเจอกันในงานเลี้ยงปาร์ตี้อะไรก็ได้ หรืองานแต่งงานงานฉลองอะไรที่เป็นงานข่าวมงคลที่มีความสุขนะ อาจจะเจอกันในงานที่จะต้องมีคนเยอะแยะนะ แล้วก็มีบุคคลที่สามที่เชื่อมให้คุณกับเขาไปเจอกันอีกทีนึงนะ ถ้าเกิดหลังจากที่เคยเงียบหรือห่างกันไปแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เคยคบกันไม่ได้มีสถานะนะ แล้วก็ Judgment นะ เหมือนมันเป็นเรื่องของโชคชะตากับกรรมนะ Judgment คือกรรมหรือว่าเคยเจอกันมาในอดีตนะ แล้วก็วนกลับมาเจอกันนะ มีสองถ้วยนะ ก็อาจจะหมายถึงว่านะเขาตัดสินนะเขารู้สึกว่าคุณในอนาคตนะเขาอาจจะขอคบก็ได้นะ หรือว่าอาจจะได้ไปถึงเป็นคู่รักเป็นแฟนนะเนี่ยจะเห็นว่ามีสองถ้วยอยู่ Queen of Cup นะ ยังมีอิทธิพลมีผลต่อใจนะ แล้วก็ยังรู้สึกถึงอยู่นะ ถึงแม้ว่าเคยเงียบห่างกันไปนะ แต่จะไปเจอกันในงานหนึ่งนะ งานรื่นเริงงานปาร์ตี้หรืองานที่พบปะเหมือนงานรุ่นอย่างเงี้ย เจอเพื่อนหรือเจอคนที่ทำงานหรือว่าได้ไปงานมงคลงานที่มีข่าวดีนะ ก็ทำให้ได้กลับไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วอาจจะได้สานสัมพันธ์ต่อนะ ก็เคยห่างไปเท่านั้นนะ อนาคตจะชัดเจนขึ้นนะ เพราะว่ามีสองถ้วยนั่นเองนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้